ตื่นเช้ามาเราล้างหน้าแปรงฟัน แล้วเราก็มารดน้ำผักวันนี้มาดูคุณยายรดน้ำผักจ้า ลงมะเขือกับพริก โอ้โหทำความสะอาด เกลี้ยงบ้องเลย มีประตูรั้วด้วย กันหมาใช่ไหม
หมา
เออดีดีดี อ่ะสองไม้สองมือ ดูยายตักน้ำตรงไหนไปดูกัน
นู่น
มีน้ำไหลทั้งปี โอ้โหกระถินยาย วันนี้เราต้องเก็บแล้วเนี่ย วันนี้ต้องเก็บกระถินไปกินกับส้มตำแล้ว พริกอย่างดก อันนี้ พริกเขียว พริกเขียวอ่อน อย่างดก นี่บ่อน้ำ น้ำใสอยู่นะ ไม่ขุ่นมาก
ดูวิธียายหิ้วน้ำ
ดูวิธียายหิ้วน้ำ นี่ดูวิธียายหิ้วน้ำ
ดูวิธียายหิ้วน้ำดู นี่
ต้องทำไปกระยักกระยักอย่างนั้นบ่ยาย <laughs> มา
ก่อน
ถ้าเมื่อยก็พัก
เมื่อยก็พัก เมื่อยก็ไปต่อ
ไม่เหนื่อยก็ไปต่อ ไปทีละก้าว เหมือนพี่ตูนเลย ก้าวทีละก้าว
เขือมีสองต้นเองรถอันนี้
ต้นไหนลดแล้วมั่งเนี่ย
แถวนี้รถละ
นะ
เหลือฝั่งนี้
อันนี้แถวมะเขือ
เขือน้อย
อันนี้มะเขือขื่นไหมยาย นี่รดมะละกอก่อน ผักติ้วก็กำลังแตก ผักติ้วต้นนี้สงสัยจะเลี้ยงทั้งบ้านนะเนี่ย เลี้ยงทั้งหมู่บ้าน ตรงไหนยังไม่ได้รด
อยากให้รถก่อนเถอะ โรงงานป้าออยมี
เออ <laughs> ใช่
เย้
เออ จริง
จริง
จริงๆมันน่าจะมี2ต้นนะถ้างั้นน่ะถ้าพูดถึงโรงงานเนี่ย ไม่พอ ต้นเดียวไม่พอ
เดี๋ยวไม่พอ
แต่ว่าต้องให้มันแตกกิ่งก้านเราก็ต้องตัดมัน ตัดมันให้แตกเยอะๆแล้วก็ รดมะละกอก่อน ตะไคร้
ตะไคร้ไม่ค่อยได้รดมันหรอกนานๆรดทีนึง
ผักกะเพราก็ไม่ต้องรดก็ได้ เพราะว่ามันงามอยู่แล้ว
รด นานๆรดทีนึง
เอามะละกอนี่แหละ
แตงก็มี กำลังขึ้น
พอได้น้ำได้ท่า กำลังงามอุ้ย อันนี้มะเขือม่วงค่ะ มะเขือม่วงเป็นมะเขือเปราะ สีม่วง แต่ส่วนมาก ตามที่ได้ชิมมามะเขือม่วงนี่จะ ไม่ค่อยกรอบมันจะเหนียว แต่ก็แล้วแต่คนชอบเนาะ แต่ก็ดีกว่าไม่มีปลูกไว้กิน ยายว่าไหม
อันนี้ต้นหนึ่ง
เหรอ
ไม่ซื้อมาแต่ของเขาปลูกวันเดียวกันแต่เขาไม่งามเท่ายายของยายงาม
โอ้ยของยายงามกว่า และอันนี้สีอะไรเนี่ย
ไอ้นี่นั่นเขียว
อ๋อเขียวใหญ่อันนี้กรอบคุณผู้ชมอันนี้กรอบ
เขียวใหญ่
กรอบแน่ๆการันตีได้เลย แล้วก็ซุปอร่อยด้วย
แล้วก็ไอ้ฝั่งโน้นไอ้ลายเขียวน้อยน่ะ
ไหนเนี่ยเหรอ
นี่นู่น
เนี่ยเหรอ
นู่นนู่นนู่นเออ
เนี่ย อันนี้เขียวน้อยอ๋อเห็นละเห็นละเห็นลูกละ เขาเรียกว่า อันนี้
ก็ให้มายำ
เขียวน้อย เขียวน้อย อันนี้ยาว อันนี้ยาวเหมือนลูกตะลิงปิง มะเขือน้อย มะเขือแหลม กำลังออกลูก เนี่ยค่ะ กำลังออกลูก กำลังเป็นลูกเป็นผลผลิต ยายปลูกอะไรก็งาม ดินดีด้วยตรงนี้ นี่เป็นที่ของหมู่บ้านนะคะ ของโครงการ แล้วไม่ได้สร้างห้องแถว ไม่ได้สร้างตึก ก็เลยอนุญาตให้คนที่มาเช่าบ้านอยู่แถวนี้ปลูกทำมาหากินได้ ปลูกกินได้ แล้วก็เป็นการรักษาพื้นที่ให้สะอาด ไม่ให้รกนะคะ เพราะว่างูแมวเซาก็จะเยอะ อันนี้ ดอกมะละกออย่างดกเลย
มันจะติดลูกไหม
จะติดลูกให้หรือเปล่า สาธุให้ติดเด้อ
จะเอากางเกงลิงมาใส่ให้
อ๋อ เอาแกงลิงมาใส่ <laughs> ยายจะตามหาลิงเจอเหรอ ลิงมันอยู่สูงนะ <laughs> ลิงมันห้อยโหนไปทั่วนะ
ตามลิง
ไป คนขยัน
ยายไม่ได้รดเยอะหรอกมันหิวไม่ไหวก็รดทุกวันเลยวันละน้อยวันละน้อย
ลดวันละหน่อยเอา
จะลากสายน้ำมาก็ไม่ได้สายน้ำก็เปลืองไฟอีกเปลืองน้ำอีก
เปลืองน้ำ
เออ
หิ้วเอา เอาทีละหน่อย
เดี๋ยวเอา ทีละหน่อย
พอได้ออกกำลัง เห็นยายอย่างเงี้ย ยายแข็งแรงมากกว่าพวกเราอีกนะคะ ยายปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
62แล้ว
62 แล้วแต่แข็งแรงกว่าคนอายุ
ปีหน้าก็63แล้ว
40 <laughs> คนอายุ 40 50 นี่สู้ยายไม่ได้นะคะ ไปงมหอยงมปูงมปลาก็ ยายยังไม่เหนื่อยเลยพวกเราหอบแฮกๆแล้ว แกนิ่งไม่ได้ค่ะ ถ้านิ่งแล้วแกไม่สบาย แกต้องออกกำลัง อันนี้พริกชี้ฟ้าหรือเปล่าเนี่ย ทำไมชัน ตูดชันขึ้นฟ้า ก้นชันขึ้นฟ้าแบบนี้ สวย ต้นนั้นชี้ลงดิน ต้นนี้ชี้ขึ้นฟ้า งามค่ะ งาม ไม่มีแมงด้วย ไม่มีอะไรมาเจาะ หรือว่ามันยังมองไม่ทันเห็น
ไอ้ดูดิปลูกไอ้นี่
อันนี้มันเหมือนผักติ้วแดงนะยาย มันก็ไม่อร่อยเท่าผักติ้วขาว แต่ว่ามันก็ดีกว่าไม่มี
เออดีกว่าไม่มีแต่ เหมือนของป้าอ้อยตรงนั้นนะมันสีขาว
อันนั้นผักติ้วขาว
อืม
มันจะอร่อยกว่า มันจะไม่ค่อยฝาด
อืม
แต่ผักติ้วแดงนี่มันจะออกฝาดนี่ค่ะ ผักติ้วแดงก็จะออกสีแดงๆ ใบมันก็จะไม่ลื่น ไม่เงา
อืม
ไม่มัน แต่ถ้าผักติ้วขาวในใบมันจะลื่นๆ
ใบมันเหมือน ขม
เราไปป่าแล้วมันก็มีเยอะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากเดินทางไปป่าบ่อยๆ เราก็เอามาปลูกในบ้าน จะได้เก็บกิน ทางโน้นบวบค่ะ วันนั้นหนูเจองู หนูไปดูอีกทีรอบนี้มันหายไปละงู
โอ้ยยายมาไม่เคยเจอสักทีเจอเล็ก
โอ้เลื่อมเหมือนไอ้นั่นสะท้อนแสงเลยอะ งูอะ อ๋อบวบลูกนั้น ไม่มีใครเอาตายแล้ว แก่แล้ว ได้ค้างพอดีเลยเนาะต้นอันนี้ต้นแค
ๆอืม
ดอกบวบค่ะ สวยๆ ลมหนาวก็เริ่มมา โน้มกิ่งกระถินแล้วค่ะ หักไปกินกับส้มตำดีกว่า โอ้ย นี่ได้แล้ว อย่างดก นี่ เราก็จะหัก ฟุบ <laughs> เดี๋ยว จะ ออกลูกหน้าฝน แต่หน้าฝนออกไปแล้วรอบหนึ่ง รอบนี้เข้าหน้าหนาว ออกอีกรอบค่ะ มะเฟือง น่าจะเป็นมะเฟือง3ฤดูแล้ว รอบที่แล้วเรา กินไม่ทัน แต่ว่ารอบนี้เราจะกินค่ะ กินเยอะก็ไม่ได้เขาบอกเป็นเลือดจาง เกี่ยวกันไหม ดกมาก มะเฟืองหวานค่ะ ลักษณะถ้าเป็นบ้านนอกเราเมื่อก่อนก็จะเป็นมะเฟืองหวาน แต่ว่าเราเอามาชิมแล้วเปรี้ยวค่ะ มะพร้าวทลายนี้แก่แล้ว น้ำเริ่มแห้ง น้ำบ่อปลาเริ่มแห้งแล้ว สงสัยจะต้องได้เอาปลาออกจากกระชังให้หมดแล้วเนี่ย ตรงนี้เคยน้ำเต็มๆ ตอนนี้เหลือดินแล้ว ถึงเห็นดินแล้ว พอหน้าหนาวมาเยือนน้ำแห้ง น้ำลง กระชังปลา น้ำเริ่มไม่มีแล้ว มองเห็นก้นกระชังแล้ว